ครับอีกมื้อที่สองครับ ภารกิจอาฮงแม่น้ำโขงครับพี่น้องครับ ซึ่งมื้อนี้เป็นอีกมื้อที่สองครับ หรือว่าทริปที่สอง หรือว่าภาคที่สอง ตอนที่สองครับ ซึ่งเฮาสิได้พบกับการออกเรือออกรบมื้อแรกครับผม เฮาสิเห็นความทุลักทุเลของทีมแต่ละหม่องแต่ละแกะมาร่วมกัน ยังบ่ทันได้เข้าที่เข้าทาง ยังมีการดึงหน้าดึงหลังกันครับพี่น้องครับ ซึ่งหลังจากที่ปลดสมอเรือเรียบร้อยแล้วปุ๊บ เหตุการณ์ที่วุ่นวายพายถงกะเกิดขึ้นครับ เนื่องจากว่าเรือใหญ่ก็อยากไปซ้าย เรือน้อยก็อยากไปขวา เฮ็ดให้เฮารู้สึกว่ามั่ววุ่นวายอลังการงานสร้างในสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับผมพี่น้องครับ แต่ในที่สุดสุดท้ายนั้นก็ต้องลากออกมาให้มันได้ครับพี่น้องครับ พอลากออกมาได้แล้ว คอยเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่ามันสิมีความฉุกละหุกวุ่นวายกันขนาดใดนะครับ อันเนี้ยเป็นตะกลตะกอนของแม่น้ำซึ่งมาไหลมาอยู่จักว่าจักปีจักชาติครับพี่น้องครับ ซึ่งสามารถดึงเรือนั้นไว้ หลังจากนั้นเฮาก็ใช้วิธีการตัดเชือกครับ ตัดเชือกเสร็จปุ๊บ ออกมาเรียบร้อยแล้วปั๊บ ทิ้งสมอเรียบร้อยแล้วก็ออกมา เรือใหญ่เริ่มเคลื่อนตัวออกมาครับ ใจก็เริ่มวิว วิว วิว เรื่อยๆนะครับ คนที่บ่เคยขี่เรือที่บ่ฮู้สึกหรอกครับ เบิ่งเอาโลดครับพี่น้องครับ ค่อยๆวิว วิว ออกจากฝั่ง โดยที่เฮาบ่รู้จักว่า ตาย ฮอดไสน้อ คุมื้อนี้น้อ นะครับพี่น้อง มันเป็นสิ่งที่แบบอัศจรรย์มากๆเลยครับ บ่รู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดในอนาคต คนที่มีแค่ชูชีพ มีแค่วิทยุโทรศัพท์ แล้วก็ได้ออกมาสู่แม่น้ำโขง มุ่งหน้าสู่อาฮอง แล้วก็อาฮงต่อไปครับพี่น้องครับ ซึ่งเรือใหญ่ก็ดึง เรือน้อยก็ดึง เรือใหญ่ก็ดึง เรือน้อยก็ดึง เฮ็ดให้เฮาออกมาจนได้ครับพี่น้องครับ พอออกมาแล้วปุ๊บก็เริ่มไหลออกจากฝั่ง 10 เมตร 20 เมตร 30 เมตร 40 เมตร ใจก็เริ่มวิวไปเรื่อยครับพี่น้องครับ พอไหลไปแล้วปื๊ด เฮ็ดจั่งใดได้ครับพี่น้องครับ มันได้ออกมาแล้ว ก็ต้องดันต่อ ดันสู้ แต่ว่าในความตอนนี้ก็คือวุ่นวายมากๆเลยครับ จักรถ จักเรือ จักหยังมาดึงปึ้งปืด ดึงซ้าย ดึงขวา จนเมื่อเรือนี่หมุนควงๆอยู่กลางแม่น้ำโขงครับ แต่หลายๆคนอาจจะมองว่า โอ้ย มันก็หมุนแต่มันบ่จม มันบ่แน่เด้อครับพี่น้องครับ มันอาจสิจมก็เป็นไปได้ แม่น้ำโขงหน้านี้เชี่ยวขนาดเลยครับพี่น้องครับ เฮ็ดให้หัวใจเฮาฮ่ำฮีฮ่ำฮ้อน ฮ่ำฮีฮ่ำฮ้อน โอ้ย ฮอดนอบ่ฮอดแน่ ฮอดแน่บ่ฮอดนอ ฮอดนอบ่ฮอดแน่ เรือครับสามลำดันซอยกันครับ ดันซ้าย ดันขวา ดันซ้าย ดันขวา โดยที่บ่มีจุดหมายว่าสิเป็นจั่งใด มาจั่งใด ไปจั่งใด พี่น้องครับ หลายๆคนพร้อมที่จะรบ จะสู้ จะฆ่า จะฟัน ด่านแรกเป็นด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวครับผม คันมื้อหนึ่งมันไปตำกับตอม่อข้างสะพานติ โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่ต้องพูดถึงครับ จักแม่นหยังสิเกิดขึ้นนะครับ เฮามาลุ้นซอยกัน สุดท้ายครับ สุดท้ายกะผ่านพ้นสะพานไปได้ด้วยความหวาดเสียวครับพี่น้องครับ ซึ่งเฮาบ่รู้จักว่าข้างเทิงข้างล่างเป็นจั่งใด จั่งใดแบบใด แต่เฮาก็ผ่านมาได้โดยบรรยายครับพี่น้องครับ พอผ่านมาแล้วปุ๊บ ก็ไปพ้อหน้าวัด หน้าวัดพระธาตุ พระธาตุเก่านะครับพี่น้องครับ พี่น้องมันก็บีบแตรปี๊ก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  เฮ็ดให้เฮาใจวิวใจว่อน โอ้ย อย่ามาทางนี้เด้อ คนบ้านะครับ สุดท้ายเฮาก็ผ่านพ้นพระธาตุไปจนได้ครับพี่น้องครับ หลายๆเรือแถวนั้นก็สิมองว่า โอ้ย คือมาได้น้อ สูเฮ็ดจั่งใดสูคือมาได้ นู่นนี่นั่น สูคือเก่งแท้น้อ นะครับ สุดท้ายท้ายสุดครับ เฮ็ดให้เฮาผ่านพระธาตุ เขาเอิ้นพระธาตุอิหยังน้อ พระธาตุต่างกลางน้ำนะครับพี่น้องครับ เฮ็ดให้เฮาผ่านมาจนได้ พอผ่านพระธาตุมาได้ ผ่านเขตหนองคายมาหน่อยหนึ่งนะครับ พร้อมเขตเมืองมา มันก็มืดครับพี่น้องครับ เฮ็ดให้เฮาต้องพักจักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวสิมีตอนที่ 3 อีกครับพี่น้องครับ เนื่องจากมืดแล้ว เฮาบ่สามารถเดินทางได้ เอ้า มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณสำหรับการ